มันลุกไหม้เยอะๆก่อนเนาะ รุมเลยสี่คน
แบบนี้ครับจับแบบนี้ยกถ้าขาที่ยังไม่หักครับ ใช้ เขา เลือดไหลเต็มปาก
ปุ๊บเดียว ผมไม่ออกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรอ๋อเจอแล้วครับ เอาให้ลงถาดนะฟองโฟมจะคุมพอ โอ้ยมันลุกไหม้เยอะๆก่อนเนาะ รุมเลยสี่คนฉีดจนกว่ามันจะดับหรือจนกว่าน้ำยาจะหมด อ่ะพร้อมแล้วครับเชิญครับมาพร้อมกันหน้ากระดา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 น หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดานพร้อมกันฉีด สดชื่นโอ้เอ้า ทำไมไม่ดับล่ะ หมดน้ำยาถอยไปหมดน้ำยา เครื่องดับเพลิงเยอะแยะไม่สามารถดับได้แต่ถังนี้คือถังน้ำครับ ฉีดมาจากระยะไกลครับเล็งไปเล็งไปเล็งไป เอ้ยยกถังเข้ามาใกล้ๆเลยครับยกถังเข้ามาใกล้ ตรงไหนมีควันฉีดเข้าไปครับตรงไหนมีควันฉีดเข้าไปเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับวนดูครับตรงไหนมีไฟตรงไหนมีควันฉีดเข้าไปครับ โอ้ครับ อันนี้คือน้ำเปล่าๆเลยครับมีแรงดันข้างในเนี่ยอัด